สายบุญ ลองเช็คดูด่วนๆ เลือกของใส่บาตรอย่ามองข้าม เสริมดวงชะตา เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ไม่เชื่อลองดู สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลายคนคงไม่ทราบว่า ของใส่บาตรสามารถเสริมชีวิตหนี้สินหาย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ซึ่งทางเรามีวิธีการเสริมบารมีการเงิน แก้กรรมการเงินมีปัญหา เก็บเงินไม่อยู่มาให้ทุกคนได้ลองทำบุญกันตามวิธีนี้ดู เพื่อจะสบายใจและดีขึ้น 1. บาตรพระ ในบาตรให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็มให้ใช้ถุงพลาสติกห่อ ก่อนใส่ในบาตรด้วยไม่งั้น เวลาพระเปิดฝาบาตรข้าวสารจะหก เก็บลำบาก อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินเลย เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตรเราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตรจะได้ใช้หนี้กรรม ให้นายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสาร1 เม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ด ต่อข้าวสาร1 เม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินเราจะคล่องตัวไว 2. หากท่านไหนรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวก1 กิโล ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทาน1 ชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวาร ของสังฆทานไป เช่น หนัก 63 กิโลกรัม ก็ถวาย 64 กิโลกรัม หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายใน3 เดือน แบ่งทำไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระศาสนา เนื้อดาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นต้องตั้งใจกรวดน้ำว่า หากเราเคยติดหนี้ใคร ไม่ได้ใช้ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติทั้งหมดนี้ เราขอชดใช้ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนาบุญนี้ ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน 3. ทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูง เช่น แท่นประทับพระพุทธรูป เก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องลาดปู ถนน สะพาน 4. ทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด 5. ชำระหนี้สงฆ์ที่ให้ทำใน5หัวข้อข้างต้น เพราะบางท่านกรรมเก่าหนักมากๆ แก้แบบทั่วๆไปไม่ได้ ต้องแก้ด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่แก้ก็จะหนักไปจนวันตาย จะมีเงินมาช่วงไหนก็จะพลาดไป จะมีโอกาสดีๆเมื่อไหร่ก็จะพลาดไปทุกๆที ลองทำดูไม่เสียหาย กรรมหากแก้ถูกจุด มันก็จะหลุด ชีวิตจะดีขึ้น 3 วิธีทำบุญทำทานอย่างไรให้ได้อานิสงส์สูงสุด ท่านผู้ฟังครับ การให้ทานคือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเสียสละ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ให้แง่คิดไว้ในหนังสือ เรื่องวิธีสร้างบุญบารมี แก่ผู้ที่ชอบทำบุญทำทาน ให้ได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติตาม ซึ่งในเรื่องของการทำทานนั้น ได้กล่าวถึงองค์ประกอบ3ประการ ในการทำทานให้ได้บุญบารมีมาก จะมีอะไรบ้างไปดูกัน วัตถุทานที่ให้ต้องบริสุทธิ์ วัตถุทานคือ การที่เสียสละสิ่งของทรัพย์สินของตนให้เป็นทาน ซึ่งวัตถุสิ่งนั้นจะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ นั่นก็คือของที่ได้มาจากการแสวงหาเอง ด้วยความบริสุทธิ์จากการประกอบอาชีพของตน ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้มาซึ่งของสิ่งนั้น เช่นการยักยอกทุจริต ฉ้อโกง ปล้นทรัพย์ กล่าวคือการทำผิดกฎหมายนั่นเอง เจตนาในการสร้างทานต้องบริสุทธิ์ ระยะก่อนที่จะให้ทาน ก่อนที่จะให้ทานต้องมีจิตที่ร่าเริงเบิกบาน ยินดีที่จะให้ทานนั้นแก่ผู้อื่น ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ระยะที่กำลังลงมือให้ทานนั้น ก็ต้องทำด้วยจิตใจที่ร่าเริง ยินดีและเบิกบาน ที่จะทำทานที่กำลังให้ผู้อื่น ระยะหลังจากที่ให้ทานไปแล้ว เมื่อให้ไปแล้ว หากได้หวนถึงทานที่ให้ไปนั้น ก็มีจิตใจที่ร่าเริงเบิกบาน ยินดีกับทานที่ให้ไป กล่าวคือเจตนาบริสุทธิ์ในการทำทาน อยู่ที่จิตใจที่ยินดีที่จะทำทานนั้น ซึ่งการทำทานด้วยเจตนาอันไม่บริสุทธิ์ ก็เช่นทำทานด้วยความฝืนใจ ทำเพราะเสียไม่ได้ หรือต้องจำใจทำทาน เนื้อนาบุญของผู้รับทานต้องบริสุทธิ์ การให้ทานนั้นบุคคลที่เราให้ทาน เป็นสิ่งที่สำคัญ คือต้องให้ทานกับผู้ที่มีเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ หากผู้ที่ได้รับทานเป็นคนที่ไม่ดี ทานที่ทำไปนั้นก็จะไม่ผลิดอกออกผล ทานหมายถึงการให้การแบ่งปันการเสียสละ การเอื้อเฟื้อ หรืออีกความหมายหนึ่งคือวัตถุที่พึงให้ ทานที่แปลว่าการให้การแบ่งปันการเสียสละ การเอื้อเฟื้อหมายถึง การให้ทานด้วยจิตใจที่ดีงาม มุ่งเพื่อบูชาพระคุณ เช่นให้แก่บิดามารดา ถวายแก่พระสงฆ์ เป็นต้น มุ่งเพื่อสงเคราะห์ เช่น ที่ให้แก่คนทุกข์ยาก ให้แก่คนทั่วไปด้วยความกรุณาสงสารบ้าง ทานที่แปลว่าวัตถุที่พึงให้ย่อมาจากทานวัตถุ หมายถึงสิ่งของสำหรับให้สำหรับเสียสละให้แก่ผู้อื่น ได้แก่สิ่งของที่ถวายพระ สิ่งของที่ควรนำไปให้เพื่อตอบแทนบุญคุณแก่ผู้มีพระคุณ เช่นพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติผู้ใหญ่ เรียกว่าไทยทาน บ้างไทยธรรม มีอยู่10อย่าง ทานสูตรได้แก่ อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ มาลัย และดอกไม้ ของหอมธูปเทียน เครื่องลูบไล้สบู่เป็นต้น ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีป ไฟหรือไฟฟ้า การให้ทานวัตถุ10อย่างนี้ มีผลอานิสงส์มาก เพราะเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์อย่างเดียวไม่มีโทษ ไม่มีพิษภัยแก่ผู้รับ การเลือกของที่จะให้บัณฑิตสรรเสริญด้วยจิตใจที่ดีงาม ทานเป็นบุญอย่างหนึ่งเรียกว่าทานามัย คือบุญที่เกิดจากการให้ เป็นสังคหวัตถุ คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกันไว้ได้ และเป็นบ่อกเกิดแห่งบารมีที่เรียกว่าทานบารมี การให้ทานมีวัตถุประสงค์สำหรับการคลายความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัวความโลภในจิตใจมนุษย์ ส่งผลให้เกิดความใสสว่างสะอาดของจิตใจขึ้นมา
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไป จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายช่องครูกลดก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ